ครั้งแรกและครั้งเดียวรวมแฟนๆ JKT48 อะไรคือ JKT48 ไหนขอพึ่งพี่กูหน่อย JKT48 อ๋ออ่านว่า JKT48 เหรอ เป็นกลุ่มไอดอลหญิงจากประเทศอินโดนีเซีย และเป็นวงน้องสาวต่างประเทศลำดับแรกของ AKB 48 ก่อตั้งเมื่อปี 54 อ๋อ เป็นวงไอดอลอินโดเหรอครับ อ๋อ อยู่คนละประเทศไงเลยไม่ได้ตามเลย เกี่ยวอะไรกับ BNK48 ครับเนี่ย ก็น่าจะเป็นชุด collab นะฮะ ที่เขาออกมาร่วมกับ JKT48 นะครับ ก็แฟนๆ freefire ที่อยู่ในอินโดเนี่ยก็น่าจะอินกับชุดนี้นะฮะ แต่ส่วนตัวประเทศไทยก็ไม่ค่อยรู้จักเท่าไหร่นะครับ หมายถึงผมนะไม่รู้จักนะฮะ แต่ว่าน้องๆที่อยู่ในวงการนี้เขาน่าจะรู้จักคุ้นเคยกันนะครับ ก็เป็นชุดกับท่าเต้นนะฮะ มาอยู่ในตู้เดียวกันเลย ชุดนี่คือเป็นชุดย้อมใช่ไหม แต่ว่าสวยดีนะ มันออกโทนสีขาวดำแดงนะครับ สังเกตตรงหมวกกับเสื้อมีเลข 48 แปะอยู่ด้วยนะครับ แม่เท่เลย ด้านหลังเป็นตราอะไรครับเนี่ย อ่านไม่ออก ตรงกางเกงก็มีเลข 48 ด้วยนะ
Okay.
ของรางวัลใหญ่มีชุดกับท่าเต้นนะครับ เขาบอกว่าเป็นชื่อท่ารำกระบอง นี่มีการหมุนควงด้วยนะ หมุนติ้วเหมือนแบบโบกเชียร์โบกแท่งไฟเชียร์อะไรประมาณนี้นะครับ ก็เป็นท่าหยุดนะฮะ กดทีเดียวมันก็จะค้างอยู่อย่างนี้เลย จนกว่าจะตายอ่ะ ถ้าโดนยิงตายท่าก็หยุดนะครับ มาลุยกันเลยละกันนะครับ เริ่มต้น 7 เพชร แต่เป็นจบที่เท่าไหร่ ก็ต้องมาดูกันนะฮะ ไปครับ ปั๊บที่ 1 ปั๊บที่ 2 ครับ 3 ครับ 4 ครับ เอ้ย ท่ามาแล้ว ต่อไป 5 ครับ 6 ครับ 7 ครับ และเรียบร้อยฮะ มาแบบนี้ก็ 8 ทีการันตีกินเกลือเหมือนเดิม แม่วันไหนไม่ได้ล้างนี่รู้สึกว่าตู้จะไม่สะอาดนะครับเนี่ย เหมาทุกที อันนี้ก็เป็นท่าระดับสีทองนะครับ เวลากดมันก็จะหมุนแท่งไฟวนๆไปแบบนี้นะฮะ จุดเด่นเนี่ยผมว่ามันอยู่ตรงไอ้แผ่นเสียงที่ลอยๆอยู่ด้านหลังเนี่ยแหละ มันดูเท่แล้วก็แปลกตาดีนะครับ นี่ต้องดูตอนกดหน้าล็อบบี้จะเห็นชัด มาท่าพลังลำมวย หมุนแท่งไฟ ควงหมุนติ้วไปเรื่อยๆแบบนี้เลยนะฮะ นี่ แล้วเราก็หมุนกล้องเล่นได้ แผ่นเสียงมันก็จะลอยตามมุมไปเรื่อยๆนะครับ ก็ดูเด่นดีนะฮะ ใครเป็นแฟนๆ JKT48 ต้องจัดแล้วแหละ แต่ส่วนตัวผมรอ BNK นะ ถ้าเข้าเดี๋ยวซื้อเลย <laughs> สรุปราคาตู้นี้นะครับ ก็โดนไป 1,570 เพชร หรือประมาณ 450 บาท ราวๆนี้ ลองดูแล้วกันว่าสวยแล้วก็คุ้มที่จะเติมหรือเปล่านะครับ เดี๋ยวมาดูชุดตอนใส่เล่นจริงกันนะครับว่าชุดย้อมของ freefire ลำดับที่เท่าไหร่ก็ไม่รู้ใส่เล่นจริงจะเป็นยังไงบ้าง ลืมบอกไปว่าชุดนี้ใส่ได้ทั้งชายทั้งหญิงเลยนะฮะใครชอบเล่นเพศไหนก็จัดไป เฮ้ยมีคนลงกับเราด้วย1คน ใกล้ๆเลยเนี่ย เปิดก่อนได้ปูด ได้ปืนยังน้อง เอาเด สกาหรือจะสู้ซองยาว ทำเป็นเล่นไปเกือบตายเหมือนกันนะเนี่ย คนนี้น่าจะมาลงฟาร์มของวงฟ้านะครับอันนี้เราอยู่กันในโหมด rank นะฮะกด 1-4 เนื่องจากว่าแจ็คกี้ไม่ได้มาด้วยเพราะว่าไป ซื้อขนอให้แม่ และนี่ก็คือชุดใหม่ JKT48 ก็เป็นชุด collab ร่วมกับวงไอดอลอินโดนีเซียนะครับใครที่เป็นชาวอินโดก็น่าจะถูกใจนะฮะเพราะว่าได้ใส่ชุด collab ของวงประเทศตัวเองเล่น รอประเทศไทยนะ BNK GM ต้องจัดให้แล้วแหละ ส่วนอันนี้ก็เป็นท่าเต้นนะครับก็จะหยิบ ไม้กองหรือว่าแท่งไฟออกมาหมุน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 ควงเชียร์ไปแบบนี้นะฮะนี่ โอ้โหโคตรจะอลังการนะท่านี้มีแผ่นเสียงลอยอยู่ข้างหลังด้วย มาดูคำคมทางบ้านกันดีกว่านะครับช่วงนี้ก็รู้สึกว่าจะไม่ค่อยได้อ่านคำคมเลยนะ ไหนมีใครส่งอะไรเข้ามาบ้าง คำคมแรกจากน้องทอฝันป.31 คำคมจากทอฝันค่ะชอบน้ำแบบขวดหรือน้ำที่กวดให้เจ็บจี๊ด <laughs> อะไรครับเนี่ย หมายถึงชอบน้ำ กินแบบเป็นขวดหรือว่าชอบโดนกวดน้ำไปให้อะไรอย่างงี้ใช่ไหม ขอเลือกแบบเป็นขวดแล้วกันนะไม่อยากโดนกวดน้ำ แล้วเหมือนเห็นอะไรแวบๆยืนเคียวโผล่เลยนะพ่อหนุ่ม ด้ามเคียวเจ้านี่ก็ช่างยาวดีซะเหลือเกิน เป็นไปได้ก็อย่าถือมาเล่นเลยนะครับเคียวมันอันใหญ่ค่อนข้างเกะกะ บางทีแอบไม่ดีศัตรูเห็นอีกต่างหาก มาดูอีกสักคอมเมนต์หนึ่งละกันจากน้องอนันต์ น้องเขาบอกว่าสุขสันต์วันปีใหม่ครับพี่พศขอให้100 ล้านผู้ติดตามโอ้โห100 ล้านเลยเอา10 ล้านก่อนได้ไหม ขอให้100 ล้านผู้ติดตามเร็วนะพี่ผมท้าเลยว่าพี่ไม่เห็นความคิดเห็นนี้ถ้าเห็นพี่อ่านลงคลิปนะเดี๋ยวกดไลค์ให้200คลิปเลยพี่ ท้าใช่ไหมได้เลยเอามาอ่านแล้วนะอย่าลืมไปกดไลค์เลยนะ200คลิป กดกันมืออีกอ่ะ กดเกือบทั้งปีอ่ะ ก็ไปกดไลค์คลิปเก่าๆด้วยก็ได้นะครับ
Okay.
คือระบบ YouTube ถ้าคลิปไหนคนกดไลค์เยอะเนี่ย มันก็แปลว่าคนชอบ ระบบมันก็จะดันคลิปให้ไปติดฟีดนะฮะ และใครมานั่ง แอบอยู่ตรงสนามยิงเป้านี่ นั่งไกลเป้าซะด้วย เลยโดนเป่าซะเลย เมฆเป่า เฮ้ย ไอวอลมาไงก่อน มาหมูเด้งมายังไงก่อน ใครแอบเนียนมาช่วยเพื่อน หมอบอยู่ตรงกระสอบข้างล่างแน่เลย ไม่โผล่ด้วย เหมือนรู้ไง เหมือนเป็นงานไง ก็ยิงลำบากเลยไง เอาไงกับเขาดีไอคนนี้ รออย่างเดียว ทำอะไรไม่ได้ แต่โผล่มาเมื่อไหร่โดนแน่ เฮ้ย และใครมาลง ลงอย่างนี้ก็ล่วงดิครับ โคตรแรงดอกละ85โผล่มายัง ไอ้แก๊งเมื่อกี้ หายเงียบกริบ เฮ้ย มาวิ่งอะไรกลางทุ่ง ไอวอลใช่ปะนี่ เดี๋ยวรู้เรื่องเลยวันนี้จับฟาร์มาร์ทมานะครับ ไอวอลเรายิงกระจุยหมดอะ ตอนนี้บอกเลยโนหนึ่งจริงไอปืนนี้ ปืนอื่นนี่โยนได้เลยนะฮะ ใครวิ่งเจอฟาร์มาร์ทนี่มันเป็นปืนที่ต้องบังคับหยิบมาเล่นน่ะ มันเกรียนจริงผัดนี้ แต่ข้อเสียก็คือเวลาเราเล่นเนี่ยมันต้องกดย้ำๆนะครับ เวลายิงอ่ะมันกดค้างไม่ได้ มันต้องคอยย้ำๆ ถ้าฟาร์มาร์ทกดค้างได้เมื่อไหร่บอกเลยเฮ้ย บอกเลยไม่มีคนเล่นปืนอื่น ใครวิ่งตัดหน้าก่อน เดี๋ยวกลับหลุมแป๊บ เมื่อกี้ตอนเราอยู่ไม่วิ่ง พอเราลงแล้ววิ่ง ล่วง
Dominating.
เนี่ยกดไปไม่กี่นัด ล่วงนะฮะ ทั้งรั่วทั้งแรง ท่ารำมวย JKT48 ควงหมุนติ้ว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  ตกลงมันถืออะไรก่อนไอ้ไม้แท่งๆเนี่ย มันเป็นอะไร ไอติมหรือเปล่า และใครมาขับรถอย่างนี้ แม่วิ่งไว ลงรถไวเหรอฮะ82อ่ะ ดอกหนึ่งอ่ะ เน้นๆ โดนไป 2-3 นัดนี่ แทบจะล่วง แล้วมาคนเดียวอ่ะน้อง เขาขับรถมาตรงนี้ทำไมก่อน แสดงว่าไอ้คนนี้จะมาฟาร์มเตรียมเข้าวงแน่ๆ ใช่ไหม ไหนขอดู ศพหน่อยสิ มีอะไรให้ปล้นบ้าง อุ้ยกระสุนพร้อม เก็บมาเยอะหน่อยนะครับ ฟาร์มาร์ทเป็นปืนที่เล่นและเปลืองลูกมาก เนื่องจากว่ามันยิงลั่นเกิน โดยเฉพาะเวลาเจาะ ice wall ยิงแป๊บเดียวลูกหมดเลย เข้าวงกันดีกว่านะครับ ไม่เข้าตอนนี้ จะเข้าตอนไหน ไอ้ ใครเข้ามาวิ่งไล่ฮะ น้ำไฟกลาง โดนไปเม็ดหนึ่งนี่แทบล่วงอะดอกละ80กว่าไอ้ ล่วง <laughs> ชุดเดียวล่วงหมดและใครมาลงตรงนี้อุ้ยสูงไปยิงไม่ได้ ถ้าเมื่อกี้ลงล่างนะโดนแน่เอ้าแล้วไปยิงกับใครนะเฮ้ย ไปไหนครับน้อง ยิงยับมาบอกเลย ราชา AR ของแท้ แพทนี้ใครจะเอาเราลงละเนี่ยปืนฟาร์มาส ทีนี้มันเหลือไอ้ข้างบนเนี่ยยิงกัน2คนอุ้ยไอ้วอบานขอพี่เล่นด้วยบักโอ แล้วมาลงตรงนี้ ได้ดิ ลงอย่างนี้ก็ไปโดดใหม่ดิน้อง โคตรแรงไอ้ มาอีกเหรอ <laughs> เนินนี้มันอะไรครับเนี่ยทำเลมันดีใช่ไหมมีแต่คนแห่มา ลาก่อยน้องตัวหึง ไม่ใช่ตัวหึงธรรมดา ตัวหึง555ด้วย ก็คนมันขี้หึงนิดนึงก็คิดไกลใช่ไหม เฮ้ย ข้างหน้ามีเดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งไอ้น้องขอพี่ช้อปปิ้งก่อน เล่นช่วงท้ายเกมกล่องซ่อมเกาะมันใช้เยอะนะครับใช้แทบจะตลอดเวลาเลยควรจะมีติดตัวเอาไว้ เกาะหนาเนี่ยช่วยเราได้มากนะฮะ เวลาโดนยิงมันไม่ล่วงไว แต่ถ้าเจอใครลอดก็ตัวใครตัวมัน44 บวก 44 เท่ากับ 88 โอเครู้เรื่อง ไม่บอกไม่รู้เลยนะเนี่ยคนนี้มุมดีด้วยนะข้างบนเดี๋ยวเราขึ้นไปเล่นหน้าผาดีกว่า จ้อ JKT ขออนุญาตไต่หน้าผาหน่อยนะครับ โอเค โหไอคนนี้เอา SVD มาเตรียมหลอย ไอ้ มีสะดุ้งแน่นอน โดนไป2นัด100กว่า เฮ้ย มาวิ่งอะไรตรงนี้ แล้วไปไหนครับน้อง หมดตี้ดิโอ้โห วิ่งไม่ดูเลยจังหวะนี้ขออนุญาตลำมวยส่งท้ายให้อีกหนึ่งที แม่เป็นท่าที่แบบว่าเท่นะครับ กดทีเดียวเนี่ยค้างได้ตามที่เราต้องการเลยแต่กดนานไปก็ระวังหัวแตกด้วยแล้วกัน เอาละเหลือ3คนสุดท้ายเฮ้ย ซอยแน่ ตกใจหมดเลย ขึ้นมาทำไมก่อน เขาอยู่ข้างล่าง วิ่งขึ้นมาได้ไง หรือว่าเลาะโซนนี้มาใช่ปะอาจจะอยากเล่นที่สูงไง แต่จริงๆที่สูงอันตรายนะครับ ถ้าเกิดว่าวงบีบเราต้องโดดลงมา ใช่ไหมน้อง บังบัตรขาทุ่งเลย <laughs> แรงจัดปืนนี้ ยิงทีคาทุ่งเลย ปกติยิงไม่ทันหมดแม็กเนี่ยศัตรูจะตายก่อนนะครับ เว้นแต่ว่าเขาไอวอลก็อาจจะต้องเบิ้ลนานหน่อย เนี่ยมีมากดหน้าหยีด้วย อ่ะเจอแล้วคนสุดท้ายอยู่ข้างหน้านะครับ น่าจะบ้านข้างล่างเนี่ยแหละ หุยแล้ววงบีบซ้ายด้วย วงบีบขึ้นเนิน สวยแล้ว ถ้าไม่มีปืนสลิงนี่เล่นไม่ได้เลยนะเนี่ย เอาไงครับน้อง คนสุดท้าย จะวิ่งหรือจะสู้หรือจะยังไง อยู่ตรงบ้านหรือต้น กระบองเพชร น่าจะอยู่กระบองเพชรนะ ใช่ไหม เอาไงน้อง ฮั่นแน่ยิงสู้ซะด้วย ตึงนี่ว่า เอา แอบวิ่งเหรอ ไม่ให้วิ่งหรอก ไม่มีปืนนะดิ ไม่มีปืนสลิงใช่ไหม จ่อดิครับ <laughs> อยู่กลางทุ่ง บอกเลย รอดยากมาก ฟาร์มาสเก็บหมดนะครับ โอเคครับ ก็ประมาณนี้สำหรับชุด collab วง JKT48 นะครับ วงไอดอลเพื่อนบ้านของเรานี้เองนะฮะ ก็ลองดูละกันเนอะว่าสวยถูกใจ คุ้มพอที่จะเสียเงินเติมหรือเปล่านะครับ 400 กว่าบาทได้ชุดกับท่าเต้นพร้อมกัน 2 ชิ้นเลยนะฮะ